วัสดีค่ะ ป้ามาเก็บผักชีอีกแล้ว แต่ตอนเนี้ยมันมีน้ำค้างอยู่บนใบผักชี แพงด้วยนะคะ ผักชีเนี่ย โอ้วันนี้กับถอนง่ายเนี่ย <laughs> อันนี้ล่ะ นี่ โอ้ ถอนง่าย รากสวยด้วยนะ คงกลัวที่ตากเลยมั้ง <laughs> หอมหอม ไหนสิ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่26หรือเปล่า นี่ วันนี้ถอนง่ายเนี่ย วันนี้ถอนง่ายจริงๆ หรือว่ามันเป็นเพราะว่า วันนั้นที่ป้าถอนน่ะ มัน ฝนเพิ่งตก หาต้นสูงสูงดีกว่าค่ะไหน ต้นนี้ที่เนี่ยผักชีถ้าก้าน สีม่วงๆแบบนี้มันจะหอม อันนี้ทำท่าจะไม่ได้ ได้โอ้โห รากงามจังเลยอ่ะ แต่คนที่เขามาเก็บเขาจะไม่เอารากนะคะ เขาจะตัดแค่ต้น อยู่เมืองไทย ไม่เคยถอนรากผักชี อ้าว อันที่ตักของป้าไปไหนล่ะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ป้าไม่ได้ถือ ที่ขุด วางไว้ตรงนู้น เอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ โอ้ย นี่ได้ โอ้อันนี้รากสั้น ไหนดูต้นนี้สิ โอ้โห รากยังสั้นอยู่ค่ะ นี่ต้นใหญ่ หนึ่ง สอง เนี่ย โอ้รากสั้นทุกต้นเลย นี่ค่ะ รากสั้น รวมที่ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย โอ้ ได้กลิ่นแล้วนึกถึง <laughs> สาคูไส้หมู แต่ป้าไม่กินหมู ดังนั้นป้า จะ ซื้อ สาคูที่เขาทำ ไส้ผักค่ะ หนึ่งสอง โอ้ย อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวป้าจะ เอาที่ขุด มาขุดเอารากที่หลุดต้นนี้ ได้ไหม ไม่น่าจะได้ อุ้ย โอ้โห เกือบหงายหลัง โอ้โห รากกุด <laughs> อันนี้น่าจะเป็นที่ป้าถอนแล้วมันขาดครั้งก่อนนะคะ มันถอนไม่ขึ้น ไหนไปดูบีทรูทสิ มีหัวหรือยัง ป้าว่านี่มัน โอ้โห บีทรูทยังไม่มีหัว แสดงว่าบีทรูทเนี่ย จะลงหัวช้า ยังไม่มีหัวเลยค่ะ ตรงนู้นก็เป็นแปลงผักชี ดูดิหัวบีทรูทเพิ่งจะเล็กๆเท่านี้เอง ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิปนี้ให้ป้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ